ไปเพื่อความสุขความเจริญจนกระทั่งพ้นจากทุกข์ของพวกเราทั้งหลาย ธรรมะเหล่านี้กว่าที่พระองค์จะตรัสรู้นั้น อาศัยระยะเวลายาวนานมากและยากลำบากมาก ดังนั้นก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะปรินิพพาน พระองค์ทรงปรารภเมื่อตอนที่มารมาทูลเชิญให้ปรินิพพานที่ปาวารเจดีย์ พระองค์ทรงปรารภว่า ถ้าหากตราบใด พุทธบริษัทนั้นยังไม่รู้เข้าใจ ในคำสอนของพระองค์ ไม่สามารถประพฤติปฏิบัติ จนประจักษ์แจ้งในสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งสอน ตราบนั้น พระองค์จะยังไม่ปรินิพพาน และถ้าหากพุทธบริษัทนั้น ยังไม่สามารถบอกสอนผู้อื่น ให้เข้าใจในธรรมที่พระองค์ทรงตรัสสอน ให้เขาได้ประจักษ์แจ้งในธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอน ตราบนั้นพระองค์จะยังไม่ปรินิพพาน และถ้าหากพุทธบริษัท ยังไม่สามารถข่มปรปวาทะ คือผู้ที่มาว่ากล่าวจับจ้วงบิดเบือน คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ไม่สามารถบอกแจะชี้แจงว่าสิ่งใดคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน สิ่งใดไม่ใช่ ตราบนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะยังไม่ปรินิพพาน แต่ในครั้งนั้น พุทธบริษัทสี่มีคุณสมบัติสมพร้อมทั้งสามประการแล้ว พระองค์ จึงทรงปลงพระชนมายุสังขารว่าจะปรินิพพานในอีก3 เดือนข้างหน้า ดังนั้นสิ่งที่พระองค์ปรารภไว้ นั่นเปรียบได้กับสิ่งที่พระองค์ทรงฝากไว้ให้กับพุทธบริษัททั้งหลาย สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสรู้เป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องที่ต้องอาศัย วิริยะอุตสาหะอย่างมาก เป็นความมีพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ แม้ก่อนปรินิพพานพระองค์ไม่ได้ทรงคำนึงถึงตัวพระองค์ แต่คำนึงถึงหลักการเหล่านี้ว่า จะยังคงอยู่และช่วยนำพาพุทธบริษัท และสรรพสัตว์นั้นให้พ้นจากทุกข์ได้ ดังนั้นโยมได้มาเรียนรู้หลักการเหล่านี้แล้ว โยมอย่าละเลย ประการที่หนึ่งขอให้นำไปประพฤติปฏิบัติเป็นประจำ จนกว่าจะประจักษ์แจ้งด้วยตัวของเราเอง ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน จนกระทั่งพ้นจากทุกข์ นี่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวของพวกเราเอง ประการที่สองสืบสานปณิธานของพระองค์ เมื่อเรารู้เข้าใจ ช่วยกันบอก ช่วยกันสอน ช่วยกันนำพาให้บุคคลต่างๆและสรรพสัตว์ทั้งหลายได้เข้ามาเรียนรู้ ได้ฝึกประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้อง ช่วยให้เขาพ้นจากทุกข์ และประการสุดท้าย ช่วยกันดำรงและรักษาหลักการ พระธรรมคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนนี้ให้ถูกต้อง ไม่ให้ใครมาบิดเบือน เพราะสิ่งเหล่านี้ถ้าสูญหายไปแล้ว ไม่มีวันที่ใครจะค้นพบได้อีกเลย เว้นไว้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ถัดไปเท่านั้น หลักการนี้จึงถือว่ามีความสำคัญมาก ดังนั้นก็อยากจะฝากให้แก่ญาติโยมทุกท่าน ที่มาเรียนในคอร์สนี้เป็นคอร์สเบื้องต้น ในคอร์สหรือว่าในคำสอนของพระพุทธเจ้ามีรายละเอียดมากกว่านี้และเป็นประโยชน์อย่างแท้จริง เป็นสิ่งที่เราสามารถประจักษ์แจ้งได้ด้วยตัวเองเท่านั้น ฝากคนอื่นทำไม่ได้ ต้องลงมือทำเอง ต้องสังเกตเอง ต้องฝึกปฏิบัติเอง ผลเหล่านั้นจึงจะเกิดขึ้นกับเรา และสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะทำในเวลาไหน ย่อมได้ผลเหมือนกัน เมื่อปฏิบัติได้ถูกต้องตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอน ก็ขอให้โยมน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้า คือพระธรรมเหล่านี้ไปประพฤติปฏิบัติ แล้วเราจะประจักษ์แจ้งว่า แม้พระองค์ปรินิพพานนานแล้ว ถึง 2,568 ปี แต่พระคุณยังทรงอยู่ พระธรรมที่พระองค์ทรงสั่งสอนนั้นมีคุณกับเราอย่างแท้จริง ไม่ว่าในการใด พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ได้สืบทอดคำสอนเหล่านี้ รักษาด้วยชีวิตของท่าน เพราะท่านปรารถนาดีต่อพวกเรา อยากให้พวกเราได้เรียนรู้ อยากนำพาให้พวกเราพ้นจากทุกข์ นี่แหละคือคุณของพระสงฆ์ ขอให้โยมน้อมระลึกนึกถึงบ่อยๆ ในพระคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และคอยเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าเราจะไม่ตกอยู่ในความประมาท เพราะสิ่งต่างๆเป็นของชั่วคราวทั้งสิ้น จะเห็นว่าทุกอย่างในชีวิตของโยม เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียว และแวบเดียวเท่านั้นและมันจะดับ แล้วก็จะเป็นภาวะใหม่ปรากฏแล้วก็จะดับ สิ่งที่มีสิ่งที่เกื้อกูลมิได้ว่าจะตั้งอยู่นาน พวกเราโชคดีมากที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ได้อยู่ในยุคที่ยังมีคำสอนของพระองค์ มีจิตเลื่อมใสศรัทธาเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรม แต่ความเกื้อกูลเหล่านี้ไม่ใช่จะอยู่ไปตลอด ชีวิตของเราเองก็ไม่ใช่จะมีเวลาได้มาปฏิบัติไปตลอด ทุกอย่างสั้นมาก ดังนั้นเมื่อมีโอกาส ใช้โอกาสในชีวิตให้เต็มที่ ลองถามตัวเองว่า ชื่อเสียงเงินทองทรัพย์สมบัติมากแค่ไหน ที่มันคุ้มกับ การที่ต้องวนเวียนในสังสารวัฏ การที่ต้องพบกับความทุกข์อีกนับชาติไม่ถ้วน กับ การที่เราใช้ชื่อเสียงเงินทอง เหล่านั้นเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการประพฤติปฏิบัติธรรม อันจะนำพาเราออกจากสังสารวัฏ แม้จะได้ไม่เยอะ แต่เรากลับได้ความพ้นทุกข์ อันไหนจะคุ้มกว่ากัน แล้วโยมลองมาดูในวันเวลาในชีวิตของโยม ทุกวันนี้ เราใช้เวลาใช้ชีวิต หมกมุ่นอยู่กับอวิชชา มีแต่ตัณหาอุปทาน เข้าไปจับยึด เข้าไปอยากนั่นอยากนี่อยู่ตลอด หากเราจากโลกนี้ไปด้วยอาการอย่างนี้ เราย่อมไม่พ้นจากสังสารวัฏ หากชาติหน้าเราได้เกิดมา อาจจะไปเกิดบนสวรรค์สัก 5,000 ปี กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งไม่เจอแล้วนะคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นอย่าตกอยู่ในความประมาท แม้ชาตินี้จะยังไม่สามารถบรรลุธรรมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ อย่างน้อยสิ่งที่เราฝึกสิ่งที่เราศึกษา สิ่งที่เราปฏิบัติเป็นประจำนี้ ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้เราระลึกได้ เกิดฉันทะในการจะปฏิบัติในภพชาติต่อๆไป หรือเป็นเหตุเป็นปัจจัยนำพาให้ ถ้าเราไปเกิดในถิ่นที่ไม่มีพุทธศาสนา อาจจะได้ยินคำว่าพุทธะหรือเห็นพระสงฆ์เดินจะเกิดความสนใจ ดังที่ชาวต่างชาติหลายคน เห็นพระเดินเกิดความสนใจ อยากรู้อยากเข้ามาศึกษา นั่นเพราะท่านเหล่านั้นอาจจะเคยสั่งสมเคยปฏิบัติมาก่อน จึงสามารถสละละ ทางโลกสละละสิ่งที่ตัวเองคุ้นเคยประเทศชาติบ้านเมืองที่ตัวเองคุ้นเคย เข้ามาบวชเข้ามาศึกษา คำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นทุกวันของเรา ถ้าหากปฏิบัติธรรมเป็นประจำน้อมระลึกนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นประจำ สิ่งเหล่านี้จะบ่มเพาะ ความเป็นพุทธะในใจของเรา ทำให้เรามีอุปนิสัยอยากศึกษาอยากปฏิบัติในธรรมของพระพุทธเจ้า ทำให้เรามองเห็นโลกและชีวิต ได้ตรงตามความเป็นจริงมากขึ้น ทำให้เรามีกำลังใจในการฝึกพัฒนา เพื่อความพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ชาตินี้ไม่สำเร็จก็ต่อชาติหน้าชาติหน้าไม่สำเร็จก็ต่อชาติต่อๆไป มันจะเป็นอุปนิสัยบ่มเพาะ จนกระทั่งเหตุปัจจัยถึงพร้อม เราย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ก็ขออนุโมทนาอีกครั้งในความตั้งใจ ของผู้เข้าร่วมปฏิบัติทุกๆคน รวมถึงผู้จัดนะตั้งแต่อาจารย์มรกต นะทางโยมพึ่งโยมบุญพัฒไทยอาจารย์ไก่ตลอดจนแม่ชีและทุกๆท่านนะที่ ร่วมกันจัดคอร์สนี้ได้อย่างงดงาม โดยเฉพาะผู้เข้าร่วมปฏิบัติทุกๆคนที่ตั้งใจปฏิบัติอันนี้อาตมาขออนุโมทนาจริงๆนะเพราะคอร์สนี้นี่150กว่าคนแต่เงียบกิ๊บเลยนะเงียบกิ๊บตั้งใจกันทุกๆคน นะดังนั้นขอให้กลับไปปฏิบัติที่บ้านไปซ้อมให้คล่อง นะแล้วถ้ามีเวลา ปฏิบัติในขั้นสูงในคอร์สอื่นๆต่อไป แล้วความพ้นจากทุกข์นั้นก็จะเกิดขึ้นกับโยมทุกๆคน อาตมาในนามของพระสงฆ์ขออนุ <coughs> โมทนาอีกครั้งในจิตอันเป็นกุศลในความตั้งใจในการศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและการประพฤติปฏิบัติธรรม อาตมาขอตั้งจิตเมตตาปรารถนาดีอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ด้วยอำนาจเดชาของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตลอดจนบุญกุศลทั้งหลาย ที่ทุกๆท่านได้ร่วมกันทำมาตลอดนี้ จงร่วมกันเป็นพลวะปัจจัย อวยชัยให้พรให้แก่ทุกๆท่านตลอดจนคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องและครอบครัวทุกๆคน จงประสบด้วยจตุรพิธพรชัย มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ประสบความสุขความสำเร็จในการประกอบกิจหน้าที่การงานในการดำเนินชีวิตตลอดจนในทุกสิ่งที่มุ่งหวังอันเป็นสิ่งที่ดีงาม ได้ประสบพบเจอแต่กัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือเกื้อกูลชักจูงไปในหนทางที่ดีงามเป็นบุญเป็นกุศล มีจิตใจที่อิ่มเอิบผ่องใสเต็มเปี่ยมไปด้วยกุศลประกอบด้วยสติปัญญาสัมมาทิฏฐิและสัมมาปฏิบัติในทุกๆภพทุกๆชาติที่เกิด มีความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนกระทั่งบรรลุถึงฝั่งแห่งพระนิพพานกันทุกๆท่าน เทอญ
สาธุ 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 กราบนมัสการพระครูปลัดสัมพิพัฒน์ศีลาจารย์ ครรชิต คุณวโรที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ตามที่ท่านพระอาจารย์ได้เมตตารับอาราธนาเป็นพระวิปัสสนาจารย์ในโครงการปฏิบัติธรรม หลักสูตรวิปัสสนากรรมฐานโดยท่านพระอาจารย์ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ณ ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย สำนักงานใหญ่ซอยเพชรเกษม 54 ทำให้ผู้เข้ารับการอบรมได้รับความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติธรรม ในเรื่องของการพิจารณาสภาวะธรรมทั้งภายนอกและภายใน การทำความเข้าใจในเรื่องของขันธ์ห้า เรื่องของฐานกาย เรื่องของอริยสัจสี่ และเรื่องของกฎพระไตรลักษณ์ ทำให้เห็นว่าสิ่งต่างๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น รวมถึงการเข้าใจในสภาวะธรรมตามธรรมชาติที่เกิดและดับทุกข์ได้อย่างมีปัญญา อันจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ปฏิบัติธรรมสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างเกิดผล โดยที่ในขณะนี้เองท่านพระอาจารย์ก็มีอาการอาพาธเรื่องของเส้นเสียง ก็ต้องกราบนมัสการขอบพระคุณและขอให้ท่านได้ดูแลธาตุขันธ์ให้แข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็วด้วยนะเจ้าค่ะ ทางยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยมีความซาบซึ้งในความเมตตาของท่านพระอาจารย์ และขอน้อมกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์ในการสอนกรรมฐานเช่นนี้ต่อไปตามเหตุปัจจัยนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านค่ะได้ปรับท่านั่งเป็นเทพบุตรเทพธิดานะคะ เราจะน้อมกราบขอบพระคุณในความเมตตาและปฏิปทาที่งดงามของท่านพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ ค่ะ แล้วก็